Bangkok Gossip Bangkok Gossip กระซิบ
รู้สึกว่าตัวเองเปรี้ยวเปรี้ยวมากค่ะ เปรี้ยวแบบเป็นมะนาวมะนาวต่างดุษมนุษย์ต่างดาวขำไหมคะ โอ้โห ไม่พูดไม่ได้หมายความไม่ขำนะคะ เพราะวันนี้ค่ะแฟรี่และรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบ มาอยู่ที่งานนี้ค่ะ Major Cineplex Presents Star Wars Experience 2015 ค่ะ งานนี้เป็นเทศกาลส่งท้ายปีของ Major Cineplex นั่นเองนะคะ อยากจะรู้จังเลยค่ะ Celebrity ที่มาในงานเนี่ยเขามาจากดาวดวงไหนกัน <laughs> ไปค่ะ ดาวไหนเนี่ย ไม่พูดด้วย ไป
ก็แม้ต้อนรับเทศกาลแห่งความสุขทั้งทีและแคมเปญนี้เมเจอร์เขาเลยจัดยิ่งใหญ่สุดขอบจักรวาลเอาใจสาวก Star Wars กันแบบข้ามปีข้ามชาติกันเลยทีเดียว แถมยังขนเหล่าดาราเซเลบริตี้มากมายมาร่วมไชโยโหฮิวกับการเปิดไฟต้นคริสต์มาสจากสามมุมเมืองเลยเชียวนะ ท่องจักรวาลทั้งทีเลยก็เลยต้องขอคว้าเอาเหล่าดาราเซเลบริตี้เอาไมค์จ่อปากกันหน่อยแล้วว่าพวกเธอน่ะมาจากดาวดวงไหนอ่ะเมาส์มาสิ
ขอเป็นดาวอังคารแล้วกันค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่า Men from Mars Men from Mars เราก็จะแบบอ่ะไปรอ Men from Mars
ให้เรามีพลังวิเศษอย่างหนึ่งจากนอกโลกจะมีพลังวิเศษอะไรดีคะ
เหมือน jumper เหมือน jumper เปิดประตูไปแล้วเราจะไปที่ไหนก็ได้
อ่ะงั้นจำเลยละกัน
พลังหายตัวที่ว่าเนี่ยมีไว้เวลาหนีเที่ยวหรือเปล่าจ๊ะอันเนี้ยรู้นะ มาทางฟากสาวผมทรงเท่สองนางนี้กันบ้างดีกว่าละว่าแต่คุณพี่ๆเนี่ยมาจากดาวดวงไหนกันครับ
พี่ว่าจริงๆ ดาวอังคารก็ดีนะ เพราะว่าดาวอังคารเนี่ยฟังดูแล้วมันมีพลังมีพลังยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก
บินมาจากต่างดาวทั้งทีแล้วก็ต้องมีบางส่วนในร่างกายที่ผิดมนุษย์มนากันหน่อยละอย่างคุณพี่เนี่ยส่วนไหนครับ
พี่เปิ้ลเอา หู เอาหูที่มันใหญ่มันใหญ่เข้าไว้ ถ้าเรามีหูใหญ่หน่อยเนี่ย มันจะได้แบบเข้าไป
ในโสตประสาท
ในโสตประสาทของเรา
ดาวพลูโตพลูโตแล้วกันนะ
ถ้าเกิดสมมติว่าค่ะ จะมีอวัยวะหนึ่งในร่างกายของเราที่แบบว่าดูแปลกประหลาดเหมือนแบบว่าเป็นต่างดาวจะเลือกส่วนไหนดีคะ
เอาเป็นลูกตาลูกตาลูกตาไหม ลองนึกดีถ้าตาเตยถลนบึ้ดถลนบึ้ดหน้าเราก็เปลี่ยนแล้ว
เอาไว้ทำไมคะเอาไว้ทำไมคะไอ้ตาถลนเนี่ย
ไว้จ้องผู้คนไว้จ้องผู้คน
วันนี้ได้ข่าวว่าลูกชายมาจากต่างดาวด้วย
ใช่ค่ะอยู่บนเวทีค่ะก็มาเป็นเจไดค่ะเจไดยุคเด็กเจไดยุคเด็ก
เป็นเจได
หนูลาเต้มาเป็นเจไดนะต่อสู้กับเหล่าร้ายได้นะแต่อย่าไปต่อสู้กับมนุษย์ตาโตละเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน มาทางฟากคุณแม่ยังสาวนางนี้กันบ้างดีกว่าเราว่าแต่นั่งยานมาจากดาวดวงไหนครับเนี่ย
ดวงจันทร์แล้วกันค่ะ ดวงจันทร์สวยนะคะ สวยนะคะ
มาจากต่างดาวทั้งทีแล้วก็ต้องโชว์พลังวิเศษให้ดูสักหน่อย
มีนิ้ววิเศษ นิ้ววิเศษ
นิ้ว
ฟังได้ฟังได้ให้ได้ดั่งใจ
อยากสั่งใครเสกใครเป็นพิเศษไหมคะ
เสกลูกเสกลูกให้เชื่อฟัง
ใครคะ แล้วสามีต้องเชื่อฟังไหมคะ
เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง ถ้าไม่เชื่อก็ต้องเสก ถ้าไม่เชื่อก็ต้องเสก อย่าเยอะ อย่าเยอะ
มาทางฟากสองหนุ่มคนบันเทิงกันบ้างอะละว่าแต่หนุ่มๆเนี้ยมาจากดาวดวงไหนกันอะช่วยเมาส์หน่อยครับ
มาจากดาวเคราะห์น้อยครับ
มันมีเคราะห์มาหรือยังไงคะดาวดวงนี้เป็นยังไงคะ
ไม่งั้นเปลี่ยนใจละเปลี่ยนใจละเอาเป็นดาวศุกร์ดีกว่า
มาเป็นตุ๊ดต่างดาวโอ้ยมนุษย์ต่างดาวแบบนี้ไหนดูพลังวิเศษหน่อยสิ
ตายครับ มองทะลุถึงหัวใจว่าเขาคิดยังไงกับเราบ้างหรือเปล่า หรือจะมองสแกนมองสแกนทั่วไปก็ได้อะไรเงี้ย ชั้นในชั้นนอก
ถึง ตั้งในเสื้อผ้า
อันนี้ใสแหละนิสัยเราจะได้เลือกคบคนถูก นี่คิดไปไกลแล้วนะ คิดไปไกลแล้วนะ
ทำท่าปล่อยพลังนิดนึงค่ะ
เอาโทนเลยแล้วกันครับผม
เอาโทนเลยค่ะ ถ้าเกิดให้เลือกมาจากดาวสักดวงดาวดวงไหนดีคะ
ดาวพลูโตแล้วกันครับ ไกลสุดฮะ
ไกลสุด
มาจากดาวพลูโตทั้งทีแล้วก็ต้องมีอวัยวะส่วนพิเศษบ้างสิ
น่าจะเป็นปากครับ เพราะว่าเวลาจูบจูบใครคนนั้นก็จะละลาย
พี่ว่าไปลองกันเลยดีกว่า มันต้องแบบว่าการจูบนี่มันสำคัญมากกว่าสวิตช์เหรอคะ
มันก็สำคัญครับเพราะว่า ยังไม่รู้ว่าใครจะเป็นจูบแรกของผมจูบแรกของผมนะ
นี่ไง
พลังวิเศษเนี่ยสาวๆคงต้องเตรียมตัวละลายกันทั่วแล้วละมั้งเนี่ย เมื่อเหล่ามนุษย์ต่างดาวรวมตัวกันโชว์พลังวิเศษกันแบบไม่ยอมใครแหละแต่ดวงดาวที่เด่นที่สุดล่ะย่อมมีเพียงดวงเดียวเท่านั้น และคงจะเป็นใครไปไม่ได้ละนอกจากพลังนิ้วกายสิทธิ์ของคุณส้มชนัดดาล่ะสาวสวยอย่างดวงจันทร์ล่ะรับไปเลยครับตำแหน่งดาวเด่นมนุษย์ต่างดาวและมะนาวต่างดวง
Gossip กระซิบ Bangkok Gossip Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip Bangkok Gossip กระซิบ
ถ้าพูดถึงสเปคสาวในดวงใจล่ะใครๆก็ต้องพิถีพิถันในการเลือกล่ะแต่ถ้าให้เลือกแฟนสักคนล่ะจะเลือกที่หน้าตาดีหรือว่าสุขภาพเป๊ะคงต้องไปถามหนุ่มๆเขากันหน่อย
ว้าวมายา
สุขภาพดีสุขภาพดีแน่นอนครับเพราะว่าสุขภาพดีเนี่ยมันจะทำให้ผู้หญิงดูดีดูดีออกมาจากภายใน
ขอแพนกล้องไปหาหนุ่มนายนี้กันบ้างดีกว่าละว่าแต่เลือกแฟนสักคนเนี้ยจะต้องเลือกที่หน้าตาหรือว่าสุขภาพดีกันครับ
จริงๆผมก็ต้องเลือกคนสุขภาพดีสุขภาพดีเลยกันเนาะเพราะว่ามันอยู่กับเราไปนานมากกว่านะครับถึงแม้อยู่จนแก่จนเฒ่า
จนแก่จนเฒ่า
ถ้าสุขภาพดีอยู่มันก็คงยังมีความสุขอยู่ครับ
แล้วถ้าเป็นดีเจเสียงใสๆนายนี้ล่ะให้เลือกแฟนสักคนหนึ่งจะต้องดีที่หน้าตาหรือว่าดีที่สุขภาพอ่ะไหนเมาส์มาโลด
เป็นแฟนเฉยๆไม่ได้แต่งงานอาจจะเลือกคนที่หน้าตาดีครับหน้าตาดีครับแต่ถ้าเลือกเป็นเมีย
เป็นเมีย
นะครับอาจจะเลือกคนที่สุขภาพดีสุขภาพดีครับผมเพราะว่าสุขภาพไม่ดีแก่ๆต้องพาเขาเนี่ยไปหาหมอเสียตังค์อีกเสียตังค์อีกเยอะเลยครับผม
ต่างคนก็ต่างสเปคอาจจะหน้าตาดีหรือสุขภาพดีอาจจะสวยจากภายในสู่ภายนอก หรือสวยจากภายนอกเข้าสู่ภายในยังไงก็ได้ขอแค่เป็นคนดีและรักเราก็พอละจริงไหมคุณผู้ชม
โอมายา Bangkok Gossip โอมายา Bangkok Gossip กระซิบ